สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่บ้านแล้วเนาะ เมื่อสักพักไป ที่โลตัสนะคะ ก็ได้ไลฟ์ใน Facebook ซึ่งปริตาเกือบ เขาเรียกว่าอะไร ลืมว่าจะบันทึกเป็นวิดีโอ เพื่อมาลงใน YouTube ด้วย ลืมไปพอดีชาร์จแบตด้วยอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ บันทึกคลิปเป็นคลิปวิดีโอเลยเนาะ เสียดายจัง แต่ไม่เป็นไรนะคะ สิ่งต่างๆเรายังมีโอกาสเสมอ วันพระไม่ได้มีหนเดียวตามที่เขาพูดเนาะ เราก็เอามาใช้ จริงๆแล้ว อาจจะเป็นส่วนที่ดีด้วยซ้ำ เราก็สามารถที่จะฝึกฝน ตัวเองไปเรื่อยๆ โดยที่แบบว่าไม่ คือบางครั้งที่ถ้าพูดครั้งเดียวใน Facebook ในเพจสร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองจบ แล้วเราก็เอาตัวนั้นอะมาลงใน YouTube เพจในชื่อเดียวกันก็ได้ หรือถ้ามันไม่ทันก็อย่างเงี้ย ปริตาก็ถือว่าคิดนะคะว่าเป็นแบบว่า อาจจะอยากให้เราฝึก มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนแรกปริตาเปรียบเทียบสมัยแรกๆเนาะ ที่แบบว่าเราคุยกันเราแบบ เขาเรียกว่าอะไร บันทึกคลิปวิดีโออะนะคะ เป็นอะไรที่พูดไม่เก่ง พูดไม่เป็น พูดไม่รู้จะพูดอะไร แต่ว่าอยากจะทำ อยากจะลงมือทำ ปริตาก็ลงมือทำโดยที่แบบ ทำโดยที่แบบทั้งๆที่ตัวเองไม่เก่ง ทั้งๆที่กล้องตัวเองก็ไม่ชัด ทั้งๆที่เสื้อผ้าหน้าผมหน้านี่ไม่ได้แต่งหน้า แล้วก็แบบสวยไหมไม่สวยนะคะ คือเราก็คิดว่าตอนนั้นมันก็ แต่ อยากจะทำแล้วอะ อยากจะลงมือทำแล้วนะคะ ก็เริ่มเลยอะค่ะ เพื่อนๆ ก็เริ่มลงมือทำเลย แล้วจุดประสงค์ที่ทำอะ มันก็ ตั้งเป้าไว้ตอนแรกก็คือ ที่จริงอยากจะเป็นแบบว่า มีช่องของตัวเอง เอาไว้ฝึกนะคะ เอาไว้ฝึกฝนในการพัฒนาตนเองนะคะ แล้วสุดท้ายมันก็ดีขึ้น ดีขึ้น เราพูดเก่งขึ้นนะคะ เราพูดคล่อง ขึ้น ถึงแม้ว่า ติดขัดบ้าง ถึงแม้ว่าแบบบางทีมันพูดผิดพูดถูกบ้าง แต่มันก็เป็นธรรมชาตินะคะ มันก็เป็นธรรมดานะคะ คือหลายๆคนก็บอกว่า โอ๊ย ไม่กล้าพูดหรอก ไม่กล้าทำหรอก ไม่กล้าไลฟ์หรอก ไม่กล้าบันทึกคลิปวิดีโอหรอกนะคะ หลายๆคนเขาจะบันทึกคลิปวิดีโอแล้วแบบ ตัดต่ออะไรแบบนี้ ปริตาจะน้อยมากที่จะตัดต่อ คือเราก็จะคุยกับเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ คือ พูดผิดก็คือผิดนะคะ แต่ถ้าเป็นระดับผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนาะ เขาอาจจะตัดบางคำออก ตัดบางส่วนออกที่ไม่เกี่ยวข้อง แบบเอากระชับให้ ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า อย่างได้สาระมากที่สุดนะคะ ปริตาก็ถือว่าเวทีนี้ YouTube Facebook หรืออะไรก็ตามที่เป็น ช่องที่แบบว่า เสรีภาพอะนะคะ เขาให้โอกาสเราในการฝึกตัวเองนะคะ ฝึกตัวเองเป็นนักพูด ปริตาอยากเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนี่แหละนะคะ ปริตาก็ลงมือทำ สิ่งนี้ก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เมื่อเราลงมือทำเราชอบสิ่งไหน เราคลั่งไคล้สิ่งไหนนะเพื่อนๆ สิ่งนั้นก็จะแบบว่าทำให้เราเก่งขึ้น ชำนาญขึ้น คล่องขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบ ใครจะแบบทำทุกๆวันแล้วจะไม่เก่งเลย ไม่แบบนั้นเลยนะคะ คือยิ่งทำความเขิน ความอายมันก็ยิ่งน้อยลงนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้ง ไอเดียจะยังไม่มา ไอเดียคำพูดจะยังไม่มา แต่อย่างน้อยคือได้ออกมาพูดต่อหน้ากล้อง เราก็ได้มาฝึกตัวเอง แล้วสักพัก ความคิดไอเดีย หรือว่า คำพูดที่จะ มาแบ่งปันหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวมันจะออกมาเอง อย่างน้อยการที่เราเอาตัวเองมานั่งหน้ากล้องเพื่อบันทึกภาพเนี่ย ก็ทำให้เราเก่งขึ้นแล้ว ปริตาว่ายอดเยี่ยมที่สุดนะคะ ก็ ให้กำลังใจตัวเองเสมอนะคะ ถึงแม้ว่า จะมีผู้ติดตามน้อย หรือว่าจะมีคนชมน้อย หรืออะไรก็ตามนะคะ ซึ่งเราก็ถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะ เดี๋ยวมันค่อยๆมา แต่เราให้ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง สิ่งอื่น นะคะ ที่จะตามมาคนผู้ติดตามเพิ่มเติมหรือคนมาดูหรือมาอะไรมากขึ้นน่ะ ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของจักรวาล หน้าที่ของ ภายนอกนะคะ หน้าที่ของเทวดา ปริตาจะชอบว่าเป็นเทวดานะคะ ถ้าบางคนว่าพระเจ้าหรืออะไรเงี้ย คือบางทีเราพูดอาจจะ เป็นกลางๆอ่ะ อาจจะเราไม่ได้ลึกซึ้ง คือเราไม่ได้เรียนกับอาจารย์แบบ โดยตรงทางด้านจิตวิญญาณโดยตรงทางด้านจิตใต้สำนึกโดยตรงนะคะ แต่เราอาศัยครูพักลักจำเราชอบนะคะ เราชอบในด้านนี้นะ เราชอบในด้านนี้ เราก็มาปรับ ไปเรียนรู้นะคะ ไปฟังนะคะ ตอนแรกที่ไปฟังเรื่องพวกนี้ก็คือต้องการกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ปริตาต้องการกำลังใจในการใช้ชีวิตในการ ทำงานนะคะ ปรับตัวเมื่อเจอปัญหานะคะ ปรับตัวเมื่อเจอปัญหา ตอนนั้นยังไม่เจอปัญหาเรื่องชีวิตครอบครัวนะ แต่ว่าชีวิตครอบครัว ผ่านไปแล้วอ่ะ มันก็เหมือนไม่ใช่ปัญหานะคะ มันเป็นเหมือนบทเรียนนะคะ เป็นเหมือนประสบการณ์ที่ทำให้เรา เก่งขึ้นนะคะ เก่งขึ้นในเกือบทุกๆด้านน่ะ นะคะ ต้องขอบคุณผู้ที่มาแบบ ทำให้เราได้ประสบการณ์นี้นะคะ ต้องขอบคุณเขานะคะ มันก็ทำให้เราแบบให้อภัยได้ง่ายขึ้นนะคะ คือปริตาได้ยินมานะคะว่าการให้อภัยเนี่ยไม่ใช่ การที่ เราลืมสิ่งที่ ทำร้ายจิตใจเรา เรา delete หรือเราลบ สิ่งที่ไม่ดีออกจากจิตใจเราอะไรเงี้ยไม่ใช่ การให้อภัยคือการที่ ไม่เอาเหตุการณ์ หรือ ความคิดหรือคนคนนั้นอะเข้ามาในสมองเข้ามาทำร้ายจิตใจของเราอยู่ซ้ำๆไม่เอามาเป็นอาวุธนะคะ คือเมื่อเราหยิบสิ่งพวกที่ทำให้เราแบบ ทุกข์ทำให้เราแบบเครียดหรืออะไรเงี้ยทำให้เราวิตกกังวลเงี้ย มันเหมือนแบบ เอามีดมากรีดเรากรีดข้อมือเราซ้ำๆกรีดใจเราซ้ำๆอย่างเงี้ยนะคะ คือมันขึ้นที่อยู่ที่ตัวเราอะความคิดนั้นอะ เราเอาเลือก เอาสิ่งไหนที่มากระทำกับตนเองเนาะเรามีสิทธิ์เลือกนะคะเรามีสิทธิ์เลือก เมื่อเราตัดสินใจแล้วเรามีสิทธิ์เลือกที่จะตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อนะคะมีเสรีภาพ เสรีภาพในการความคิดเสรีภาพในการตัดสินใจเสรีภาพในความคิดนะ ปริตาก็มีพูดผิดแต่ปริตาก็ต่อได้โดยที่เป็นแบบว่าไม่ต้อง เก้อเขินเหมือนครั้งก่อนๆอันนี้โอ้ยต้อง บันทึกคลิปแล้วเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอเองด้วยทำทุกอย่างเองนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งดูแบบเมื่อกี้เปิดไฟข้างหลังนะคะข้างหลังตรงโต๊ะกับข้าวแล้วมันเป็นเงาที่หัวไงปริตาก็เลยต้องไปปิดไฟเพื่อจะให้มาสว่างตรงที่เดียวว่ามันจะไม่ส่องคือมันสว่างแสงสว่างมันรบกวนสายตาเราอะเนาะ เวลาเรามองไปมองกล้องเนี่ยนะคะปริตาก็ ต้องปิดต้องปรับเปลี่ยนต้องเนี่ยสิ่งต่างที่เกิดขึ้นนะในการใช้ชีวิตประจำวันแม้สิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะเอามา เป็นข้อคิดเป็นบทเรียนเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตก้าวหน้า พัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆอ่ะอย่างมีความสุขอย่างมีความสนุกในตนเองอ่ะ นะคะสิ่งต่างๆขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เป็นคนแรกเป็นอันดับแรกนะคะในการจะเลือกตัดสินใจ ว่าจะเอาสิ่งไหนเข้ามาอยู่กับตัวเรา จะ เลือกที่จะอยู่กับปัญหาหรือเลือกที่จะก้าวออกจากปัญหาเพื่อแก้ไขนะคะ หรืออะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะการงานไม่ว่าจะชีวิตครอบครัว ไม่ว่าจะปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะปริตาก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณตัวเองนะคะขอบคุณตัวเองที่แบบว่าเก่งขึ้นในทุกๆวันสวยขึ้น <laughs> สวยขึ้นในทุกๆวันนะคะก็ อ๋อไปรษณีย์มาส่ง โอเค นะคะพอดี วันนี้อยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียวพอดีคุณป้ากับน้องผิงผิง ไปเที่ยว นะคะก็ถือโอกาสแบบอยู่คนเดียวแต่ไม่เปลี่ยวใจนะคะไม่เปลี่ยวใจหาเพื่อนคุย ไม่เชิงหาเพื่อนคุยนะ หาโอกาสอยู่ กับตัวเองเงียบๆเนี่ยเดี๋ยวปริตาเปิดหนังไว้ เป็นภาษาอังกฤษ Soldier Boy คือไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแต่ชอบที่จะเรียนรู้ภาษานะคะถ้าคำไหนไม่ได้ก็ไม่แปลถ้าคำไหนก็ ดูภาพเอานะคะ คือตอนเด็กๆอ่ะ มีแบบ ด้วยความที่ตัวเองไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วมีนิสัยอย่างหนึ่งถ้าอยากทำอะไร มุ่งมั่นทำสิ่งไหนปริตาจะทำสิ่งนั้นสำเร็จ ไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษไม่เคยรู้เรื่องภาษาอังกฤษ โอ้ยวันนี้พูดดีอะนะคะ ไม่เคยรู้เรื่องภาษาอังกฤษ ไปเรียนภาษาอังกฤษตอนม.1 ซึ่งเพื่อนๆเขาเรียนตั้งแต่อนุบาลแต่ปริตาไปเรียน ABC ตั้งแต่สตาร์ทม.1 นะคะ ร้องไห้อยากกลับบ้าน เป็นเด็กบ้านนอกเข้าเมืองเนาะเข้าในเมืองไปเรียนต่างจังหวัดด้วยเกิดที่สกลนครไปเรียนที่โรงเรียนเซนต์แมรี่อุดรธานี นะคะ แล้วด้วยความใจดีของเทวดาใจดีความใจดีของ ผู้คนความใจดีของซิสเตอร์ความใจดีของคุณพ่อที่เป็นพระสงฆ์ ทำให้เราได้มีถึงวันนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ทำให้เรามี ประสบการณ์ในการ เรียนหนังสือความรู้ทางวิชาการ นะคะแล้วแถมกับความรู้ทางจิตวิญญาณ ทางจิตวิญญาณหมายถึงว่าอบรมนะคะเราก็ได้รับการอบรมสั่งสอนมา ในเรื่องของ จิตใจจิตวิญญาณเป็นต้นนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะอีกหนึ่งวัน ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะดูหนังแล้วก็อาจจะไม่รู้จะดูจบหรือเปล่าเพราะว่าชอบนอนกลางวันนะคะคือถ้าเป็น วันไหนที่เป็น วันหยุดพักผ่อนของปริตาน่ะมันเหมือนตั้งไว้ในสมองในเซต mindset ของเราเลยว่า วันนั้นเราจะหลับเราจะนอนกลางวันเราจะนั้นยิ่งวันนี้ ฝนตกเนาะฝนตกแล้วมันอากาศเย็นๆสบายสบายอย่างเงี้ยมัน บรรยากาศน่านอนมากมืดครึ้มนิดนึง นะคะก็จะพักผ่อน เป็นอะไรที่ มีความสุขกับตัวเองได้อะนะคะไม่ต้องไปวิ่งไล่ล่าความสุขจากข้างนอกนะคะไม่ต้อง ไปหาความสุขจากโกโก้ นะคะ ไม่ต้องแต่มันก็โกโก้มันก็ <laughs> ให้อยู่นะเพราะว่าถ้าเรากระหาย บ่ายๆมาเนี่ยต้องเติมน้ำตาลนิดนึงนะคะต้องเติมน้ำตาลนิดนึงบางทีมันแบบ ต้องเพิ่มน้ำตาลนิดนึงนะคะจะให้ร่างกายเราสดชื่นเพิ่มน้ำต้องดื่มน้ำบ่อยๆแต่ถ้าเป็นน้ำสะอาดน้ำปกติอุณหภูมิปกติน้ำดื่มปกติน้ำขวดอะค่ะน้ำขวดธรรมดานี่เนาะ